เราก็จะมาเรียน Modalverb นะคะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมา ซึ่ง เราก็รู้ว่า Modalverb ก็คือคำกริยาที่แสดงลักษณะอาการ อาจจะเป็นการสั่งคำสั่งหรือว่าอาการชอบหรือว่าการอนุญาตหรือว่า ข้อแนะนำหรือว่าข้อห้ามนะคะ การห้ามไม่ทำซึ่งเราก็จะได้เราก็รู้แล้วนะคะว่ามีทั้งหมดก็มีทั้งหมด ก็คือหกตัว ก็คือมีคำว่า können แปลว่าสามารถ müssen ต้องต้องทำเหมือนกับคำสั่ง dürfen dürfen ก็คืออนุญาต mögen mögen ก็คือชอบ wollen wollen ก็คือต้องคือต้องการ sollen sollen ก็คือควรจะนะคะควรจะเป็นการเหมือนกับคำแนะนำ ก็เราก็ทั้งหมดเนี้ยก็คือเป็น Modalverb มาต่อกันที่ Modalverb คำว่า wollen wollen ก็คือ แปลว่า ต้องการนะคะ คืออยากจะได้คือต้องการเป็นความรู้สึกคือต้องการ เช่นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตารางต่างก่อนการผันนะคะกับคำสรรพนามว่าเขาผันกันยังไง Ich will คือฉันต้องการ du willst ใส่ตัว st ข้างหลังนะคะ du willst er sie es เขาผู้ชายหล่อนผู้หญิงแล้วก็เด็ก will ich กับ er sie es sind gleiche นะคะ แล้วก็ ihr wollt ihr wollt wir wollen wir wollen sie C form นะคะ C ตัวใหญ่แล้วก็ C ที่เป็น คนที่เราเป็นคำสุภาพเราก็จะพูดคำ C C wollen นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะการแต่งประโยคนะคะเพื่อที่เราจะได้ฝึกการแต่งประโยคแล้วก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆในการแต่งประโยคจาก Modalverb กันเดี๋ยวคำแรกก็คือ ich will Deutsch lernen ich will Deutsch lernen ก็คือฉัน ต้องการที่จะเรียนภาษาเยอรมันนะคะ Du Willst deine Mutter besuchen? Du willst deine Mutter besuchen. เธอต้องการที่จะไปเยี่ยมแม่ของเธอนะคะ Er sie es Er ก็คือเขาผู้ชาย sie หล่อนผู้หญิง es แทนมันหรือแทนเด็กนะคะ ก็คือ Er sie es will uh, ins Kino gehen. Er will ins Kino gehen นะคะ คือเขาหรือหล่อนหรือเด็กหรือมันเนี่ยต้องการที่จะไปที่ที่โรงหนังนะคะ ก็คือไปดูหนังกัน แล้วก็ ihr wollt nach München fahren. Ihr wollt nach München fahren. หล่อนต้องการที่จะไปมิวนิกนะคะ ที่มิวนิกก็คือไม่ใช่เมืองหลวงของเยอรมัน แต่ก็เป็นเมืองคล้ายๆกับเมืองกรุงเทพอะค่ะ แต่ใหญ่เหมือนกัน อยู่แถบไบอันนี่มิวนิกนี่จะใหญ่ Wir wollen gemeinsam Suppe kochen. Wir wollen gemeinsam Suppe kochen ก็คือเราต้องการนะคะ ที่จะ gemeinsam ก็จะ zusammen นะคะ คือด้วยกัน Suppe คือทำซุป เราต้องการที่จะทำซุปนะคะทำซุปด้วยกันนะคะทำกับข้าวทำเป็นซุปด้วยกัน แล้วก็ sie sie wollen ihre Mutter besuchen ก็ได้นะคะ Sie wollen ihre Mutter besuchen อันนี้ก็คือหลอน ก็คือหลอน ก็คืออาจจะเป็นคำที่ให้เราให้เกียรติเขาคำสุภาพคือหล่อนต้องการที่จะไปเยี่ยมคุณแม่ของหล่อนนะคะ ของคุณของเขานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นการผันคำ Verb คำ Modalverb นะคะ กริยาที่แสดงอาการถึงความต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้ามีคำไหนไม่เข้าใจก็เขียนคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ เด็กจะหาคำตอบมาให้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Tschüss.